สนับสนุนช่วงรายการโดย ไทยสแกนเซ็นเตอร์
วันนี้นะฮะ Race Show จะพามาทำอะไรนะฮะเดี๋ยววันนี้มีคำตอบแน่นอนแต่วันนี้เรามีแขกรับเชิญที่จะพามาลองความแรงกันในวันนี้ฮะเอ๊ะแต่ว่าเขาอยู่ไหนอ่ะเอ๊ะเดี๋ยวต้องรอดูคุณชาครับเขาบอกวันนี้เนี่ยไม่ธรรมดาล้อเนี่ยเราเบื่อละเดี๋ยววันนี้จะพาอะไรที่เกี่ยวกับน้ำนะครับ
ใช่ นั่นน่ะสิ เปลี่ยนใหม่ แต่ยังแรงอยู่เหมือนเดิม
ถูกต้อง เอ้า
มาแล้ว
โอ้โห สวัสดีทั้งคู่ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คุณพเชษฐ์จารุมนนะฮะ
<laughs>
นี่เห็นบอกว่าเป็นทายาทโฮคิทเช่น
ทายาทใช่ครับผม
เป็นทายาทนะฮะที่มีข่าวหน้าหนังสือ
<laughs>
gossip ว่าชอบเอ่อพาสาวมาบนเรือหรือเปล่าครับ
อันนั้นไม่ใช่แล้วนะครับ
เอาเหรอ
ส่วนใหญ่เพื่อนๆกันเพื่อนๆกัน
อ่ะเดี๋ยววันนี้มีคำตอบนะฮะวันนี้พูดถึงแล้วนี่นี่อะไรมอไซค์อะไรอะ
อ้าว
อาพิเลียนะฮะวันนี้พามาเจาะลึกนะฮะแต่นี่เป็นแค่มอเตอร์ไซค์นะครับรายการ Race Show เนี่ยเราพามาเจาะลึกพวกมีล้อเยอะละเบื่อละนะฮะวันนี้เราขอไปลองความแรงดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวรบกวนนะฮะขอเดินเข้าไปนิดนึงนะฮะนี่น้องชายใช่ไหมฮะ
ใช่
น้องชายครับ
เห็นบอกว่ายังวัยขบเพาะนะฮะสาวๆคนไหนที่กำลังหิว
น้ำ <laughs> ก็เพาะ
นะครับก็จะพามารับประทานได้น้องน้องตั้น
สวัสดีครับ
มีแฟนยังครับ
ยังครับ
โห
เออนะฮะหากันตรงนี้เลยคุณผู้ชมทั่วประเทศนะฮะอายุเท่าไหร่ครับ
<laughs>
สิบหกครับ
ขี่มอเตอร์ไซค์ได้แล้ว
ได้แล้วครับ
เก่งด้วยหรือเปล่า
อนาคตสตันของชาตินะเห็นบอกยกลงยกล้อดีมากนะฮะโอเคคุณผู้ชมฮะเราไปกันดีกว่าครับ คุณผู้ชมครับเดี๋ยววันนี้เราจะพามานะเห็นบอกว่าวันนี้โฮคิเช่นนอกจากอาหารทะเลสดๆนะฮะเจ๋งๆแล้วก็อาหารเรื่องชื่อไหนมาถึงที่นี่แล้วทั้งทีนะฮะเมนูที่เด็ดของที่นี่คืออะไรครับ
ปูอลาสก้า
ปูอลา
ตัวลา
เพราะว่า
สก้า
สก้า
ของเรานี่ เราจะมีแบบว่า สดสดสั่งมาจากต่างประเทศ
เห็นเห็นคุณชาเนี่ยเป็นคนที่ชอบทานอะไรแปลกๆนะที่แบบที่นี่จานเด็ดที่อะไรแย้ทอดกระเทียม
อ๋อ อะไรไม่กิน
อ๋อที่นี่อะไรเด็ดครับอีกอย่าง
ก็หลายๆอย่างส่วนใหญ่เป็นอาหารทะเลนะครับมีทั้งกั้ง
โห
อ๋อนี่
กุ้งมังกร
นี่เต็มเลย
อ๋อราคาก็ถูกใจด้วย
ใช่ราคาทางเราก็ไม่แพง
เออ คุณผู้ชมครับถ้าจะพูดถึงเรื่องกินนะฮะก็ต้องโฮคิทเช่นอยู่แล้วแต่ถ้าพูดถึงเรื่องเรือนะฮะอย่างคุณเป็นคนชอบมอเตอร์ไซค์ชอบรถซิ่งอยู่แล้วนะครับและ activity อีกหนึ่งอย่างของคุณคือเรือใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็นอะไรฮะเป็นเรืออะไรครับ
ก็เป็นเรือ sport cruiser นะครับไซส์ก็ประมาณสามสิบแปดฟุต
อืม
ใช่
สามสิบแปดฟุตมันใหญ่ไหม
ก็ใหญ่นะแรงไหมคะ เออคำถาม
แรงไม่รู้ต้องลอง
ต้องลอง
คุณผู้ชมครับวันนี้นะฮะเราพามาเจาะลึกนะครับนอกจากเรื่องของมีล้อหลายๆช่วงของเรามาแล้วลองรถแรง่ก็เยอะแล้วนะครับบรรยากาศชิลๆสบายๆวันนี้เราอยากไปที่
ใช
location ไหนดีคุณจ้า
กลางแม่น้ำไหม
เออกรุงเทพนะฮะต้องแม่น้ำเจ้าพระยาเรียกว่าเป็นเขาเรียกว่าแม่น้ำหรือว่าสายโลหิตของคนกรุงเทพมหานครนะครับ
รัดนะ
ใช่
ซึ่งวันนี้เดี๋ยววันนี้ไปดูเดี๋ยวว่าสเปคเรือที่คุณพอสบอกว่าเจ๋งเนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวมากับผมกันครับ
ค่ะ
คุณบอสนะนี่เราอยู่อะไรอะไรอยู่ข้างหลังผมครับเนี่ย
ก็เรือครับผม
ทำไมต้องทำเสียงหล่อเนี่ยฮะ
<laughs>
มันก็เรือแต่ว่าเรืออะไรอ่ะ
บ้าแส
ก็ยี่ห้อนะครับลาสันครับผม
ลาสัน
ลาสัน
ลาสันนี่เป็นยี่ห้อที่โด่งดังจากประเทศอะไรครับ
ก็เป็นเรือของอเมริกาครับผม
ของอเมริกานะฮะ
ใช่เป็นยี่ห้อเก่าแก่
นะฮะเดี๋ยววันนี้เราไปเจาะลึกกันดีกว่าว่าลาสันคันนี้มันจะแรงแค่ไหนครับไปขึ้นเรือ
My resolve is weakening, pounding in the doors of my mind. It's nearly overpowering. I cannot begin to describe the hunger that I feel again.
คุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่บนเรือยี่ห้ออะไรนะฮะ
ลาสันครับผม
ลาสัน
ลาสันนะครับตอนนี้ที่เราอยู่นะครับเจ็ดร้อยห้าสิบแรงม้ากับ accessory ที่เรียกว่าเต็มรูปแบบนะฮะตอนนี้เราจะมุ่งหน้าไปไหนครับ
ใช่
เราก็จะขับไปทางคลองเตยนะครับ
คลองเตย
ท่าเรือคลองเตยกว้างดีแล้วก็เงียบเงียบเงียบ
เดี๋ยวก่อนแล้วตอนนี้ที่คุณ
อาจจะเห็น
present ที่บอกด้านขวาเนี่ยไม่มีตึกเลยแถวบ้านคุณมันอยู่ในป่าหรือไงครับเนี่ย
ตรงข้ามนี้เขาเรียกว่าบางกระเจ้าเป็นฝั่งตรงข้ามของของพระรามสามครับผม
อืม
อ๋อ
ก็เปรียบเสมือนกับปอดกรุงเทพมหานคร อากาศดีมาก
ตรงนี้เหรอคะ
ใช่ครับผม
ตรงนี้ก็คือที่ที่คุณพาคนมาผายปอดแล้วครับ
เหรอ สูตร
เออไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
<laughs>
นะฮะเรือลำนี้ accessory เยอะมากเลยคุณพอสครับอย่างที่ผมเห็นมี จี พี เอส นะฮะ จี พี เอส นี่คือบอกระยะทั้งหมดนะฮะว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
อ๋อนี่ก็เป็นมุมที่อันนี้อ๋อนี่อยู่อะไรฮะบางอะไรเนี่ย
นี่บางโคครับ
บางโคล
บางโคล
นี่คือบางกระเจ้าตรงนี้
เออ
อ่าฮะ
ผมว่าคุณดูเนี่ยคุณดูทางดีกว่านะฮะผมจะกลัวนะครับยังไงก็ตามอ๋อนี่บอกระดับน้ำด้วย
ใช่
เฮ้ยมันอ๋อนี่มันแพงเนี่ยเพราะเทคโนโลยีมันหรือเปล่าครับ
ก็อาจจะเป็นเช่นนั้นได้
นะครับเครื่องสองตัวนี่คือ control ใช่ไหมฮะ
ครับ
คือคุณผู้ชมหลายคนเนี่ยที่ดูรายการของเราคงขับมอเตอร์ไซค์เก่งชอบรถแรงอยู่แล้วเรือเนี่ยบางทีไปไม่เป็นเลย
อาจจะไม่รู้อ่าใช่
อะไรวะยังไงอ่ะนี่นี่นี่คือคันโยกอะไรครับ
นี่ก็คือเกียร์
เกียร์
เกียร์เดินไปข้างหน้าถอยหลัง
ครับ
มีต้องมีสอง
อืม
ใช่
อันคือสองฝั่ง
สองเครื่องสองเครื่อง
สองเครื่อง
ครับ
ทำงานพร้อมกัน
โอเค
อ๋อแล้วนี่พวง
แล้วอันนี้ก็
และ
มาลัย
พวงมาลัยนี่คันเร่ง
อันนี้คันเร่ง
คันเร่งเหรอฮะ
ใช่
ไหนลองเร่งหน่อยสิครับ
อ่า
อ๋อ
อ๋อ
เราก็ดันขึ้น
แล้วก็ไป
ง่ายๆ
ไป
เรื่อยๆนอกจากตรงนี้แล้วตรงนี้มีเฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
เฮ้ย
นี่ accessory เหรอ
อันนี้ accessory บนเรือเหรอคะ
อันนี้ของน้องผม
อ๋อของน้องโยนเลยเนี่ยคุณผู้ชมนี่เป็น accessory บนเรือฮะรู้สึกมันดิ้นได้ไหมโอ้โห ตายแล้วเรือลำนี้นี่วิถานมากนะฮะโอ้ดูโอ้ยโอ้ย
น่าเกลียดอ่ะ ตากล้อง
โอ้ยครับกุ้งกุ้งยังไม่ตายครับ
ตากล้องสูง
ผ่านเธอล่วงมาแล้ว รอเล่นคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฝากให้ตั้นขับแทนนิดหนึ่งให้น้องชาย
อ่า
ได้แล้วเดี๋ยวเราอยากดูอ่ะ
คุณพาผมไปดูห้องเนี่ย
ได้
คุณผู้ชม
อยากเห็นมาก
เรามาดูห้องเดียวว่าเรือสิบเอ็ดล้านเนี่ยมันมีห้องอะไรหรืออะไรยังไงบ้างแอร์เออตู้ยงตู้เย็นเป็นอย่างไรนะครับมาคุณผู้ชมตามผมมาครับ
ใช่
นี่เราอยู่ในภายในนะครับผมไม่อยากเชื่อนะว่าผมอยู่บนเรือตอนนี้ทุกอย่างนิ่งมากแล้วก็เหมือนห้องหรูๆที่โรงแรมเขาเรียกว่าสวีทหรือว่าเป็นห้องแบบห้องสูทเจ๋งๆเลยฮะ
ใช่
ครับผม
ความแพงของมันคืออะไรไม้ที่ใช้ฮะ
สวยมาก
ก็วัสดุผมว่าก็ทั่วไปนะครับ ก็
อืม
โอเค
ผมว่าไม่ทั่วไปนะฮะสิบเอ็ดล้านนะครับ
ใช้ได้ใช้ได้
ก็อันนี้
<laughs> ก็เรือนี่มันจะคิดว่าเป็นอยู่ที่ไซส์มากกว่า เพราะคันนี้
อืม
beam ของมันก็ สิบสาม
ครับ
สิบสาม แล้วก็ สามสิบแปด มันก็ถือว่าใหญ่พอสมควรกว้างพอสมควร
ใหญ่
เดินไปเดินมาสวนไปสวนมาได้
ใช่
คือพูดจริงๆว่าเมืองเมืองเมืองนอกเนี่ยบางคนเขาไม่ซื้อบ้านเลยนะเขาเอาอย่างเงี้ยมาอยู่
ใช่ไม่โคลงเคลง
แล้วก็มีครอบครัวอยู่อย่างนี้เลยนะฮะ
อยู่บนเรือ
ทำลูกทำลูกยันลูกคลอดเลยอะครับ สนใจไหมฮะ
ไม่ก็น่าลองนะ
<laughs>
คุณผู้ชมฮะนี่คือห้องนั่งเล่นใช่ไหมตรงนี้เป็นโต๊ะดินเนอร์นะครับ
ครับผม ใช่ครับ
ตู้เย็นมีหมด
ด้านหลังก็จะมีตู้เย็นนะครับมีพวกอ
ครัว
c เซสซอรี่มีครัวนะฮะ
อ่ามีครัว
มีเครื่องเสียงมีที่นั่งมีมุมสวีททีวี
ทีวีมีหมด
ดีวีดีด้วย
อ่า
คุณเอาหมดเลยเหรอ
ก็มาดูหนังกันได้
ดูหนังได้นะฮะหนังสดนะครับ
ไม่สดไม่สด
ไม่สด
แอบ
อัดไว้
นะครับ
ซน
อ๋อมีแอร์ด้วยนะเนี่ยเห็นไหม
เออค่ะ
ทุกอย่าง perfect มากนี่คือมุมห้องนั่งเล่นใช่ไหมฮะเห็นบอกตรงนี้เรามีห้องน้ำด้วย
ครับผม ก็มี
ไหนไหนพาไปพาไปเปิดหน่อยคุณพอสอ๋อนี่
นี่คือห้องน้ำ
นี่ครับผม
ห้องน้ำเหรอครับ
แล้วก็
โอ้ส้วมนี่เรียกว่าเอ่อใครอ้วนนี่ซวยเลยนะฮะ
อ๋อ นี่เสร็จเสร็จแล้วก็ปล่อยลงไปเลยใช่ไหมอ่ะ
นั่งไปนี่ตูดติดเขาเรียกว่าเอ่อคารูโถเลยนะฮะแต่ว่าก็เป็นห้องน้ำที่สะดวกสบายเช่นกันอ๋อมีห้องอาบน้ำด้วย
ใช่ ใช่ครับผม
ใช่ไหมครับเอ๊ะแล้วมุมต่อไปนี่นี่ประตูห้องอะไรคุณชา
อืม ขอดูอยากเห็นน่ะ
คุณรู้ไหม เดี๋ยวคุณชาพาไปดูหน่อยสิเปิดสิเออมีซ่อนเด็กไว้เปล่า
ปุ๊บ
คุณได้กลิ่นอะไรฮะทำไมคุณทำหน้าอย่างเงี้ยครับ
ทำไมพอชเป็นคนอย่างนี้คะ
อะไรวะทำไมอ่ะ
มาดูดิ
เดี๋ยว
เฮ้ยไม่น่าไม่น่าเชื่อจะเป็นคนอย่างนี้ค่ะ
คุณผู้ชมคุณผู้ชม คุณผู้ชมตามผมมานี่ก่อนคุณพอสอย่าเพิ่งเข้าขอมดูหน่อย
ทำไมเป็นคนอย่างนี้อะคะ
โอ้นี่ห้องเรือเนี่ยคุณผู้ชมครับเฮ้ยคุณพอสนี่อะไรอ่ะ
ทำไมอะทำไมถึงพอชถึงไม่เก็บให้เรียบร้อยอะคะ
ทำไมคุณ
สองอันแล้วนะเนี่ย
ตายแล้ว
ของน้องผมอีกแล้ว
อ่ะนี่คุณคุณเล่นอะไรหลายรูปแบบมากเลยนะเนี่ยนี่อะไรอ๋อฮัลโหลมาม้า
ใช่เหรอ โทรศัพท์โทรศัพท์รุ่นใหม่
อ่า เออเออตุ๊จีนครับมาทำรายการครับครับอ้าวมือถือคุณเออ
บ้านนี่มันเครื่องบีบมือนวด
เครื่องบีบมือนวดคนแก่
ใช
แล้วคุณเข้ามาหน่อยนะคุณชาครับคุณพอสเข้ามา present หน่อยดีกว่าว่าห้องนี้เนี่ยเป็นยังไงครับคุณ
่ เข้ามา
อ่ะ
พอสเป็นไงนี่เป็นห้องนอนคุณใช้บ่อยไหมครับ
เอาจริงๆไม่เคยใช้ครับ
ไม่เคยใช้เลยไม่เคยมีใครมานอนเลย
ไม่เคยครับ
ป้าป้า
ไม่เคย
ไม่เคยด้วยนะครับ
<laughs>
ก็เขาเรียกว่าเป็นเรือที่ครบแล้วก็พร้อมสรรพทุกอย่างฟูกนี่ก็ใช้ฟูกอย่างดีนะคุณชาเขาไม่ได้แบบไก่กามานะดูสิเดี๋ยวเจออะไรอีกป่ะ
ครบ ใช่ สบาย ไหนไหนรื้อดูสิ <laughs> ไม่ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม
เมื่อกี้เจอเยอะเหลือเกินชักกลัวแล้วนะ
น่ากลัว
ซื้อมาจากจตุจักร
เออ บ้านิ่มขนาดนี้
โหยนี่ นอนสบาย
<laughs>
นะครับอ๋อแล้วก็มีตู้เก็บเสื้อผ้าด้วยนะคุณผู้ชมมุมนี้ทั้งหลายนะฮะไม่ใช่แค่เป็นเตียงนอนครับมีเขาเรียกว่ามิตินะฮะในการนอนจะนอนทะแยงสามร้อยหกสิบองศาก็ได้
เหอะ ห้อง ห้องนอนก็มีทีวี
ห้องนอนมีทีวีด้วยคุณผู้ชมดูนี่ฮะมีทีวีด้วย
มีกระจกด้วยที่สำคัญ
ข้างหลังมีกระจกด้วย
ใช
ทุกอ่ย่างเลยสวัสดีกล้องฮัลโหลนะฮะก็เรียกว่าครบครันมากเลยนะครับ
แต่ว่า ฉันยัง
คุณผู้ชมฮะเขาเรียกว่าเอาคุณอย่าเพิ่งตายสิคุณผู้ชมครับเขาเรียกว่าเรามาดูเรื่องของความสะดวกสบายในการใช้สอยนะฮะกับเรือลาสันรุ่นนี้นะครับสิบเอ็ดล้าน
เปิดให้ดู
หลายคนนะฮะดูในรายการ Race Show ของเราถ้ารายการเราไม่ได้ลองอะไรแรงๆเนี่ยคงเป็นไปไม่ได้นะครับเดี๋ยววันนี้ผมมือทดลองนะฮะกับเรือลำนี้สิบเอ็ดล้านเราจะมาดูซิว่า
ใช่
top speed ของเรือลำนี้เนี่ยมันจะแรงแค่ไหนเดี๋ยวตามไปมันกันครับอ่ะคุณนอนต่อไปก็ได้นะ
I can feel the animal inside. My resolve is weakening, pounding in the doors of my mind. It's nearly overpowering. I cannot begin to describe the hunger that I feel again. Run if you intend to survive, for the beast is coming to life.
โอ้ยมันแรงอะไรงี้ นี่แหละนี่แรงสุดแล้วนะคะ
ผมจะหลุด
นี่สุดยังคะคุณพอส
ก็ช่วงนี้ก็สุดแล้วมันก็ต้องรอ รอเขาเรียกว่าอะไร take off ไปเรื่อยๆตอนนี้ก็อยู่ที่
มันจะค่อยๆแรงขึ้น
สามสิบ น็อตนะฮะ
I am no control this time, and now we both shall die in hell tonight. I can hear it calling again. The primal need is filling me. Changes are about to begin, and now my blood is boiling. I can see the fear in your eyes, but you can't bring yourself to scream.
พอนะผมถามนิดนึงครับเมื่อกี้ซัดเร็วมากเลยน้ำมันเนี่ยเต็มถังประมาณเท่าไหร่ครับ เต็มถังก็ประมาณสักสี่หมื่นกว่าบาท อะไร อะไรนะ สี่หมื่นกว่าบาท
เต็มถังนี่ไปได้ถึงไหนคะ
ก็ถึงพัทยาไหมถึงนะครับขับไปเรื่อยๆก็ไปกลับน่าจะอยู่ได้ อยู่ได้สี่หมื่นบาท ถังกี่ลิตรครับ เอ่อพันพันหนึ่งร้อยพันหนึ่งร้อยนิดๆครับผม พันหนึ่งร้อยกว่าลิตร พระเจ้า เยอะมาก นะฮะเดี๋ยววันนี้ครับเรามาเก็บบรรยากาศเรือกันดีกว่าเพราะผมบอกแล้วนะฮะว่ารายการเราเนี่ยจะพาไปเจาะทุกอย่างครับที่เกี่ยวกับความเร็วนะคุณบอยฮะอยากจะ present อะไรตรงนี้ไหมฮะ คือเรื่องเรื่องน้ำข้างหลังสวยมากอยากจะให้เห็นมากเลยนะฮะเวลามันตีน้ำเนี่ยสุดยอด
We begin the hunt tonight till the power causes the creatures take life. But the kill is close tonight, we'll be satisfied. For the Smell of fear tonight, it's an ancient lust that will not be denied. You're mine for the animal soul is mine. We will be completed right before your eyes. I have no control this time, and now we both shall die in hell tonight. For the animal soul is mine, and the world around will never be alright. An unholy crime, and now we both shall die in hell tonight.
เอาละครับวันนี้เรียกได้ว่าเต็มอิ่มมากๆนะฮะกับ เจ็ดร้อยห้าสิบ แรงม้าจากเรือลาสั้นนะครับแรงจริงๆคุณผู้ชมครับยังไงวันนี้ก็ต้องเต็มอิ่มมากๆขอบคุณคุณพอสกับน้องตั้นด้วยนะครับยังไงเรากลับไปที่รายการกันต่อนะครับ